อันนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ อัดวิดีโอก่อนกลับเนาะ อามากำลังถ่ายรูปให้จอร์ดอยู่ จอร์ดก็แบบว่าเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเลยนะ
เอาไป เอาไป ไม่ไหวจ้ะ ไป
เออไปนะ
เอาไปคุยเรื่องเองดิ
เจอกันสิงคโปร์อีก2 ปีหน้านะคะ
เสียงเป็นคนนั่นแหละ
ล้านปีหน้า
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้
ไม่เป็นไรแม่เจ๊ถ่าย ถ่ายเจ๊จะถ่ายนี่ก่อน
นะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะคะอีก2 ปีนะคะ เดี๋ยว2 ปีจะมานะคะ เดี๋ยวคราวหน้าขอไปที่อื่นบ้างฮ่องกงบ้างเนาะ ตอนนี้แหละ